อื
เฮ้ยไอ้บอยบอยเอ้ย
ม อืม
บอยบอยจ๋า
นี่ต้องทำตรงนี้
บอยเอ้ย
ต้องทำยังไง
บอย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 
หืมเอาว่าไง
เราไม่ต้องไปโลกไดโนเสาร์แล้วนะเพื่อนเราไปโลกนี้ดีกว่าที่เราเคย save ค้างไว้ในไฟล์อ่ะโลกอะไรนะที่เราจะไปชาติที่แล้วอ่ะเราอยากไปมากกว่าไดโนเสาร์ไม่ใช่เหรอเราจะไปนี่ก่อน
เอา
นี่
อืมมันก็กูกำลังทำอยู่เนี่ยแม่งทำไม่ได้สักทีไอ้โลกไดโนเสาร์เลย
เออชาติที่แล้วเราได้แล้วเนี่ยเราแค่เหลือแค่สารเคมีนี่เฉยๆเราก็แค่เทโป๊ะเสร็จแล้วนี่ไป เราพร้อมแล้วเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่ง อ่ะ
แต่อยากรู้ว่าชาติที่แล้วเราจะเป็นอะไรวะมึงจะเป็นอะไรกูว่ามึงเป็นไอ้นี่แน่เลยวะเป็นคนใหญ่คนโตแน่เลย
อาจจะได้ละอ๋อ อาจจะเป็นไส้เดือนก็ได้นะ
กูลุ้นเหมือนกันกูเป็นอะไร
มึงอาจจะเป็นแบบว่าองค์ชายก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยจะบ้าเหรอไม่เป็นหรอกองค์ชงองค์ชายอ่ะใครจะเป็นอย่างนั้น
เออ อุ้ยระ ระดับมึงละหล่อหน้าตาดีขนาดนี้
อืมเฮ้ยอีดอกเขินนะเฮ้ย
เฮ้ย ทำอะไรกันทำไมไม่ไปทำไม่จัดการเอกสารทิ้งเอกสารไว้อยู่หน้าคอมเนี่ยฮะ
นี่กำลังทำโปรเจกต์ใหญ่อยู่
ใช่ใช่
ทำไมไม่ท
เห็นไหมเนี่ย
ใช่โปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์ใหญ่
ำโปรเจกต์บ้าบออะไรตอนนี้
ใช่
ไม่ที่
บริษัทจะขาดทุนตายแล้วเนี่ยไม่รู้เรื่องบ้างหรือไงฮะ
ไม่ใช่ จำตอนที่แล้วไม่ได้หรอที่พี่เล่าให้โมฟังว่าพี่จะไปเจอโมอีกโลกหนึ่งอ่ะใช่
อ่าฮะ อ่าฮะแล้ว
ใช่
ใช่แล้วพี่เอารูปให้ดูแล้วโมไม่เชื่อหรอโมไม่อยาก
เออ
ไม่
ไปหรอ
ตอนนั้นพี่ไม่ได้เอารูปให้หนูดู
อ่ะนี่
อ้าว
อ่ะนี่ นี่ไงตาตีตี
ใครเนี่ย
โมไงโมในโลกที่แล้ว
ใช่โคตรดุเลย
ไม่ใช่หรอก
ใช่ผู้พี่สองคนไปกันมา
ยังแต่วันนี้ยังน่ายังยังยังน่ารักกว่านี้เลยเนี่ยโอ้
ไม่แต่รอบเนี้ยเราจะไปชาติที่แล้วกันโมไม่อยากรู้เห
พอๆกัน
ชาติที่แล้ว
รอชาติที่แล้วโมเป็นใครโมเป็นอะไรเป็นใครที่ไหนมาก่อนฐานะดอนศักดิ์เป็นยังไงอะ
เออ ใช่ใช่ สักหน่อยนะสักหน่อยนะไหมนะ
เอออาจจะเป็นจิ้งจกตุ๊กแกอะไรอย่างงี้ก็ได้
อืม
ไม่น่าเกี่ยวนะ
คือมันก็น่าสนใจนะแต่หลังจากนี้พวก
แต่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 
เออครั้งเดียว
พี่ต้อง
แต่แต่
ครั้งเดียวครั้งเดียวครั้งเดียวอ่าอ่าสัญญาสัญญาถ้ากลับมาพี่จะกลับมาทำงานให้หมดเลยใช่ไหมบอย
ไปจัดการเอกสารด้วย
ใช่
อ่ะก็
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไอเดียจะทำเองหมดเลย
อ่าไม่ใช่ดิ
อ๋อ
เราต้องทำด้วยกันนี่ก็คืองานอดิเรกอันนั้นก็คืออีกงานหนึ่งใช่
อ๋อ
อ่า
แต่ว่าโลกมันอาจจะผิดเพี้ยนนิดนึงนะโมมันอาจจะเป็นชาติที่แล้วก็จริงแต่ว่าอาจจะมีเปลี่ยนประเทศหรือว่าภาษามันอาจจะผิดเพี้ยน
อ่ะ แล้ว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 ชุดเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเราอะ
ดู
นั่นสิ เราก็ไปอย่างนี้เลยแหละ
ดูตั้งวัน ตั้งวันตั้งเวลาก่อนนิดนึง
ใช่แต่ว่ามันยังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะโมมันเราอาจจะไปอยู่ในประเทศจีนอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่ว่า
ไม่เดินหาแผน
ปีประมาณ
ภาษาอาจจะเป็นภาษาไทย
วัน
ใช่
อา
ประมาณนี้ปีประมาณ
หรืออาจจะเป็นประเทศไทยภาษาจีนใช่
อ้อ
มันยังไม่สมบูรณ์แบบ
ตาย
เวลา
ถูกต้องเราก็ต้องลุ้นกันว่าเราจะไปในโลกไหนใช่ไอ้บอยได้ยังอ่ะ
ไทม์ไลน์ วันออก
ได้
โอเคประมาณนี้แหละตั้งตั้งไว้
ได้ยัง
ได้ได้แล้วเนาะเตรียมโทรศัพท์ไปด้วยจะได้ไปถ่ายรูปไปเซลฟี่เจอตัวเองในอีกโลกนึง
ละตั้งไว้ละประมาณนี้ เออ
ไปกันเถอะ
เฮ้ย
อืม
อยากรู้ว่าแอร์ชาติที่แล้วเป็นไงวะ
หืม เออว่ะเนาะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นใครในชาติที่แล้วเนี่ย
เออเออเดี๋ยวก็รู้นะ
อ้าวอาจจะหน้าเหมือนกันก็ได้ใครจะไปรู้
เออดูจากสีผมไงเออไป
เออไปลุย เข้ามาสิโม
เฮ้ย
เข้ามายัง
เอาละ
ทำแล้ว
เฮ้ย
อะ
เฮ้ย
กูอยู่ไหนวะเนี่ย
บอยบอยบอยเพื่อน
อะไรเนี่ย
มึงบอกมึงชาติที่แล้วแต่แต่ทำไมมึงดูรอบๆสิมันเหมือนไม่ใช่ชาติที่แล้วเลยนะเพื่อน
ว่าไงเพื่อน อะไรใน Home Sweet Home อ่ะเนี่ย
ไม่ใช่
อ๋ออ๋อไม่ใช่
มันดูเหมือนประเทศไทยที่ไหนล่ะเพื่อน
กูเช็คก่อนว่านึงพิกัดถูกปะวะ
โอ้โห
ไอ้บอยมึงรีบออกมาดูข้างนอกด่วนๆเลยเพื่อน
เฮ้ย
ไอ้บอย
ทำไมสัญ
เดี๋ยวเราอยู่ไหนเนี่ย
สัญญาณไม่มี
มีหน้าผา มีอะไรด้วยเนี่ย
ทำไมสัญญาณไม่มีเลยวะแป๊บนึง
ลงเตรียม
โอ้ย
ไอ้บอย
ฮัลโหล
มาคุยกูก่อน เดี๋ยวเพิ่งหาสัญญาณมันไม่มีอยู่แล้วเพื่อน
อ๋ออ๋อเออว่ะ
มึงพากูมาชาติที่แล้วหรือ
โอ้ตรงนี้ก็มีแต่ ป่า
สิบยี่สิบชาติที่แล้ว ถามจริง ฮะ
โอ้ย
กู
เอ้ย
ว่ากูก็เซ็ตถูกนะมันก็ตามที่มึงบอกอ่ะ
เออเออโอ้ย
มึงดูใช้เวลา
เอ้ย
แล้ว
เล่นน้ำไหมเนี่ย
แล้วน้ำมันเย็นด้วย
เออไงโมโมต้องพิสูจน์
ลงไปแล้วเว้ย
ไม่ไอเอ้ยบอยโม
มีแต่พี่ยังไม่ลง
ถ้าเกิดมันไม่ใช่ประเทศไทยเราจะไปพูดกับเขายังไงอะ
ลง ชิงเฉียงห้างชิงคงเฉิงชาชีโร่
พูดไป อันยอง
อันยองแล้วรู้ได้ไงว่ามันมันเป็นโชซอนน่ะน้อง
อาจจะใช่ก็ได้นะเออลอง
อ่ะฮัลโหล
Hello
ดูก่อนก็ได้มัน
ฮัลโหล what's your
แล้วชุดเดี๋ยว
ไม่เสียหาย
name
สภาพชุดเราอีก ไม่พี่คิดว่าชาติที่แล้วมันอาจจะไม่ไกลขนาดนั้นไง
เอ่อ
อาจิเมะมาสเตะนะอะไรวะ
พี่
เพราะมึงเลยบอย
ว่าแต่ชาติที่แล้วนี่อันนี้ปีไหนวะลองไปถามเขาเขาดูไหมว่านี่ปีไหน
หืม เราก็ต้องใช้ศัพท์ที่มันไอ้นี่อะสิ
เอ่อ
นี่มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พี่ลืมแล้วปีเหรอ
ปีไหนอะ
นี่มันปีใดแล้ว
ยุคอะไรอะ
อย่างนี้เหรอ
คศพศอะไรอ่ะเราต้องใช้พูดว่าอะไรอ่ะ
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน พี่เคยดูซีรีส์ย้อนยุคเหมือนกันแต่พี่ลืมแล้วว่ามันต้องพูดว่าอะไร ปีมะแม่เหรอ ปีสักอย่างเฮ้ย
เอ๊ะ
เจอคนว่ะ
คนไหน
คนเออนั่นข
เรา
นี่ไง
เดี๋ยวนะ
เราเราเขาจะหาว่าเราแต่งตัวแปลกไหมเนี่ย
ทำไมสีผมคุ้นๆจังวะแป๊บนึง
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า
นี่หนูใส่นี่นะ
แต่ว่าเขาดูชนชั้นสูงหรือเปล่าวะ
ไม่รู้อะสีผมคุ้นๆแป๊บนึง
เอ๊ะ
โอ้ผู้หญิงด้วยกันลองไปทักดูสิ
เฮ้ยไม่เอาหนู
โอ้ลงมาทาง
ไม่ได้
จะพูดยังไงอ่ะ
เอาถ้าเกิดผู้ชายไปแล้วดูสภาพชุดผู้ชายสองคนดิ
เออ เออใช่
งั้นพี่ใส่ไปอันนี้นี่
ไม่ไม่เอา
ไม่เอา
มันดูเด้อเลยแล้วเอามาด้วยนะ ไม่เอา
<chuckles>
แล้วติดมือมาตอนไหนวะนะ
เอา มันคือพ็อปนะเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
เก็บไว้เก็บไว้ ไปเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เฮ้ยเราต้องพูดข้ากับเจ้า โอเคไหมข้าเจ้า โอเค
ใช่เหรอ
ข้ารู้แค่นี้แหละ
ใช่เหรอ
เจ้าต้อง
ข้า
ตามข้าเข้าใจหรือไม่
ข้าก็ข้าก็บ่ฮู้คือกันนะ
เอ
<laughs> เออเออต้องพูดว่าไงอะสสเออ
สวัสดีครับ
อืม
เอ้ยอะ
สวัสดีครับเฮ้ยนี่มันแอร์นี่หว่า
อะเธอ ทำไม ทำไมใส่ชุดอย่างนี้เนี่ย
เอ๊ะ เนี่ย
ใครนี่พวกเจ้าเป็นใครเนี่ย
เฮ้ย เอา
เอาลืม
อ้าว
อ้าวซาลังอ้าว
เฮ้ย เอา
อ้าว
ฮะ
ทำไมอยู่ตรงเนี้ยไม่ไปหาเยจีอ่ะ
เอาเอา เอาซาลังเอาเอาใครเป็นใครเอา
แล้วพวกเจ้าแต่งตัวอะไรกันเนี่ย
อย่างวะ
ฮะ
ใครวะเนี่ย
ค่าค่าค่าเจ้าฮะฮะ
ฮะเจ้า
ฮะ
อ่าอ่าอ่าชุด
เจ้ารู้จักพวกข้าด้วยหรือ
อ่า
รู้จักสิ
ใช่ใช่
ฮะ
แต่งตัวอะไรกันเนี่ย
แล้วเจ้าเป็นคนบ้านไหน
ดิสเพไอเทรนใหม่ <laughs>
แล้วแล้ว แล้วเจ้าเจ้ารู้จักคนนี้หรือไม่คนนี้ชื่ออะไร
อ๋อค่าค่า
เอ่อไม่
อ้าวแต่แต่เจ้ารู้จักข้าสองคน
ข้าไม่รู้จัก ใช่ข้ารู้จัก
ใช่
กูเหมือนกูเหมือนเป็นตัวประกอบไปแล้ว
ข้าข้าชื่ออะไรนะ
อ่า น้ำของข้าคืออันใดหรือ
อ่า สะสลัง
เออนามสาลังแล้วข้าล่ะ
อ่า
เอ่อ
ตัวจุน
ซอจุนเฮ้ยนี่มันโชซอนเกาหลีใต้เพื่อน
อ้าวเออเพื่อน
นี่มันที่เกาหลี
เขาเขาไม่รู้จักกู
เฮ้ย
แล้ว
กูเศร้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหตุอันใดเจ้าจึงพูดภาษาไทยวะ
มึงไม่สนใจกูเลยเพื่อนกูเศร้า
เอาบอย บอยกลับมาก่อนบอย ไม่
พี่บอยเขาเซตไอ้นี่ค่าไว้เรื่องภาษาไว้หรือเปล่า
เออว่ะไม่บอยบอยบอยฟังกูก่อน
วะ
ชาติที่แล้วมึงอาจจะไม่ได้อยู่กับพวกกูก็ได้
ไปจีบเขาเลยอ๋อไม่ใช่
จีบป้าจีบอะไรไม่ใช่หรอก
ไม่ชาติที่แล้วมึงอาจจะเป็นชนชั้นสูงก็ได้เอออาจจะอยู่คนในวังอะไรอย่างงี้
อาจจะเป็นจิ้งจกก็ได้นะ
น่าใช่
เออ แล้ว
จิ้งจก
เราต้องบอกเขายังไงดีให้เขาพาไปดูเมืองเหรอหรือว่ายังไงอะ
เออ พานทัวร์เมืองพานทัวร์เมืองแล้วพอดีค่าความจำเสื่อมด้วย
อ่าเจ้าเจ้าเจ้ามีนามว่าอันใดหรือ
ฮาริน
เย็ดเย็ด
ไม่ใช่แอร์เหรอ
ไม่ข้าชื่อฮาริน
อ๋อนี่มันเกาหลีนี่หว่าใช่ โอเคแอร์อ้าวไม่ใช่ฮาริน
อ่า
เจ้ามีนามว่าฮาริน
อ่าอ่าอ่า
ใช่แล้ว
อ่
อ่
แล้ว
า
า
อ่าพวกเจ้าไม่ใช่พวกเจ้าสิ
ว่าอะไรอะหนูพูดว่าอะไรอ่ะ
เจ้า เจ้าเคยเห็นข้าใช่หรือไม่
ใช่ข้าก็เห็นเจ้าเสด็จด้วย
พาข้าไปเจอข้าอีกคนได้หรือไม่ไม่ไม่ใช่พาข้าไปเจอเดี๋ยว
เฮ้ย
หืม
นะเยจีคือใครหรือเมื่อกี้เจ้าพูด
พาข้าไปพบ
เยจีก็ภรรยาเจ้าไง
กับแม่นางคนนั้น
เออนั่นแหละพาข้าไปไปพบแม่นางคนนั้น
เอ่อ
ได้ตามข้ามา
ที่ที่ชื่อว่าเยจีเออที่นามว่าเยจีได้หรือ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 ไม่
ใช่ แล้ว
พูดไงอ่ะ
แล้ว แล้วแล้วยายนั่นเป็นใครหรือยายนั่น
เฮ้ยเฮ้ยนางนาง
อ่า
นาง ใช่
ก็ก็เป็นภรรยาเจ้าไง
เฮ้ยกูมีภรรยาว่ะบอยเพื่อนภรรยากูชื่อเยจีว่ะเฮ้ย
อุ้ยปกติไม่มีคนเอาเห็นชาตินี้
อ้าว
<laughs>
แล้ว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 ข้ากับเจ้านี่เป็นอะไรกัน
อ่า
ไม่ไม่
คนรู้จักกัน
คนรู้จักกัน
เฮ้ยพอไปพูดภาษาได้ดีเลยวะ
<laughs> แล้วเจ้ากับจับกับกับกับนางนี่เป็นอะไรกัน
อ่า
นางนี่อะไรวะ
กับกับแม่หญิงผู้นี้
เอาไปไปไปก่อนดีกว่าไปก่อนดีกว่าไหมไป
ผู้นี้โอเคพาข้าไปเจอสามีข้า
ก่อนดีกว่า
<laughs> พาข้าไปเจอภรรยาข้าทีไปเจอสามีซะแล้วกูแต่เด้
โอ้ย
แต่เมืองมันดูเงียบๆวังเวงนะสงบดี
เฮ้ยแต่สวยนะ
ใช่ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนหนึ่งสองสามแชะแชะแชะ
แยะแชะ
อ๋อ
แชะแชะ
บอยไม่ต้องน้อยใจไปเพื่อน
เดี๋ยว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 
เฮ้ยอาจจะเจอพี่บอยในชาติ
น้อยใจว่ะ
เจ้าจะน้อยใจเช่นไร
นี้นะ เราก็ยังไม่เจอตัวเองเลยนะเว้ย
เมื่อกี้เหมือนกูเห็นอะไรคนๆผมเหมือนมึงเลย
ไม่ กูจะไม่ได้เจอไอ้นี่กูจะได้เจอภรรยากูแล้ว ภรรยาใช่แล้วกูจะเป็นคนเช่นไรข้าอยากรู้จริงๆนี่แน่
จริงเหรอ ดีหรือเอ้า
อ่ะข้าขอโทษ
ทำไมเจ้าถึงเป็นคนนี้เล่า
ขออภัยขอรับ
เพื่อนข้าไม่ได้ตั้งใจเพื่อนข้าแค่โง่
อืมเฮ้ยข้าขอร่มได้หรือไม่ เท่าไหร่หรือข้าขอร่มได้หรือไม่ไม่ไม่ได้ด้วยไป
ทำอะไรเอเลี่ยนด้วย
อ๋อไม่คุยด้วยเขาไม่คุยเขาไม่คุยเขาไม่
ไป เราเฮ้ยเราไม่มีเราต้องไปซื้อชุดอะไรอย่างงี้ดีหรือเปล่าโมบอย
เดี๋ยวทำไม
ซื้อชง
น่าไม่
คุณคุณวะเดี๋ยวทำไมหน้าคุณคุณวะ
ซื้อชุด หืมอ่ะ
ผมทรงผมคุณคุณ
ไงข้าพามถึงละ
โอ้ โหยคุณคุณ
อ่ะ
ให้ให้เขาคุยกันหน่อยไหมโมให้เขาคุย
เออ
แน่
เฮ้ยท่าน
เจ้าว่ายังไงบ้าง
เออนี่มันนี่อ่ะ
อ๋อ โอ้อะอะ
อ่ะ นี่มัน
เดี๋ยว
อ่ะ
อ๋อฮะ
เดี๋ยวก่อน
อ่ะ
เดี๋ยว
เออ
ไม่ถึงมีเจ้าสองคนล่ะ
เออ
เอ่อ
เออ
ข้าข้าก็ไม่รู้ อ่ะอ่ะ
ซอจุน
อ่ะ
และนั่นก็
อ่ะนี่ก็ซอจุน
อ่ะข้าชื่อดีมข้าไม่ใช่ซอจุน
ไม่ไม่น้ำน้ำน้ำ
ใจ
อ๋ออ๋อนามนามนามใช่
นาม
ท่านผู้นี้มีนามว่าดรีม
นามนาม อภิวัต
ใช่
ยาย
เจ้าค่ะ
ยายนางของพวกเจ้าแปลก
เจ้าค่ะ
เจ้าเจ้าเจ้าค่ะใช่ไหมข้ามีนามว่าดิมเจ้าค่ะ
ยิ่งนัก
ฮะมันแปลกๆนะ
อ่า ฮะ
อันอันนามว่านาม
ขอรับสิ
ขอรับ
ว่าอภิวัตเนี่ย
อ่าข้ามีนามว่าอธิวัฒน์ขอรับ
อ๋อใช่
แล้วคนไหนคือเยจีหรือ
อ่ะอุ
ข้า
อ้า
จะ
นี่คือเมียข้าเหรอเนี่ยว้าวสุดยอดเลย มัน
ไอ้บ้า
แล้วแล้วแล้วไอไอหน้าจืดนี่คือใครหรือ
ก็ซอจุน
อ่ะ ซอจุนคือใคร
สามีข้า
อ๋อสาม สามีของเยจี
แล้วทำไมหน้าเหมือนทำไมหน้าเหมือนกูเลยวะหน้าเหมือนกันไหมลองถ่ายดูถ่ายถ่ายกูเจอตัวเองชาติที่แล้วเฮ้ยไอ้นี่ไม่ค่อยพูดด้วยกูชอบ
ฮะเอ้า อ๋อ แล้ว เออมามา
แล้ว
ข้าว่าพวกเขาดูเป็นพวกวิกลจริตยังไงไม่ไม่รู้
มาแม่งน่า น่า น่าน่าจะเป็นคนขี้อายอะแชะอะ
ข้าก็ว่างั้น
แล้วดูอะไรอยู่หรอนิยายหรือว้าข้าขอ
แต่ เหตุใด ได้ทำตัวตรงนี้
นิยายได้หรือไม่เอาเก็บไปขายในยุคข้าหื
เอาเอาไง เออ
เฮ้ยแต่ว่าถ้าเอา
เอาไงเพื่อน
เออ
ของยุคนี้ไปขายน่าจะรวยอยู่นะมันของ
ใช่ถูกต้องเออ
กูไม่เกี่ยวละ
เดี๋ยวนะแล้วแล้วยายแม่หญิงผู้นั้นไปไหนแล้วล่ะ
ยายแม่หญิงคนนั้นคือใครคนนี้เหรอเย
อ่า ไม่ใช่ ยาย
ใครอะ
แอร์
หัวฟ้าๆเหรอ
เจ้าหมายถึงใคร
ไอฮาริน
อ่าฮาริน
มารินอ้าวเจ้ารู้จักเพื่อนของข้าด้วยหรือ
แล้ว อ่างั้นแสดงว่าเจ้าก็ต้องรู้จัก
อ๋อแม่นแล้วแม่นแล้วอะ
เจ้าเจ้าก็ต้องรู้จักหญิงผู้นี้สิ
ไม่ ไม่ไม่
ใช่ไหม
<laughs>
เจ้ารู้จักหญิงผู้นี้หรือไม่ ไม่ข้าไม่รู้กูไม่ได้ถามมึง
เจ้า
ใช่
หน้า
เอ้ย
หน้าตาของเจ้าเหมือนซาลัง
คุณคุณ
ซารัง
ซารังคือผู้ใดหรือเจ้าคะเอ้ยหรือเจ้าคะ
นี่ไงจริงด้วย
ใช่
เดี๋ยวนะ
เจ้าก็เหมือนซาลัง
ไม่ไม่ไม่เราเราไม่ต้องแปลกใจอะไรที่เป็นภรรยาอันนี้คือไอเบลนี่คือยีนไม่ใช่เหรอ
อ่ะ
<laughs> ชาติที่แล้ว
เจ้าเจ้าเป็น
ใจเย็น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 
เจ้าเป็นใคร
ฮะ
เจ้า
ข้า
ใจเย็นใจเย็น
เป็นใคร
ข้าขออภัยขอรับข้า
ท่านเอ้ยท่านอุ้ยพี่ยินเขาไม่ได้หัวโล้นนะ
เออว่ะชาตินี้มันหัวหัวไม่โล้นไม่ไม่มีอะไรขอรับข้าขอ
อะ
ชาติเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะชาติชาตินี้ไม่ได้ใส่หมวกเหรอ
ข้าขอ มันมันจะมีหมวกได้ไงล่ะเพื่อน
อ่ะ
อ๋อหมวกหมวก
เออ
แล้วเขาจะ
หมวกสมัย
ท่านก็
มาว่าเรา
ก่อนไง
อ๋องั้นงั้นงั้นข้าข้าไม่รบกวนแล้วขอรับเจอกันครับเจอกันครับ
ไม่
<laughs> ไป
อ่ะ
เป็น
ไปดีกว่า
เออขอตัว
พวกวิกลจริต
แม่ง
ก่อนนะเจ้าค่ะ
ยิ่งนัก
อืม
หน้าเหมือนกูเป๊ะเลยชาติที่แล้วทำไมหน้ามันเหมือนกันขนาดนั้นแล้วไม่ใช่อะไร
ภาษาวิบัติหมด ภาษา บอกแล้วหลอกแม่ง
เออ
นั่นคือเบลกับยีน
อ้าวใช่แต่ว่าหนูยังไม่เห็นคนอื่นเลยนะ
ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน เออเดี๋ยวก็เจอแล้ว
ไม่มีแขก
เห็นพี่แอร์แล้วแต่ว่าไม่เห็นคนอื่นเอ้าไปแล้ว
เอ้ามันไปแล้ว ลองเดินดูเดินเดินดูเดินดู
จะมีใคร
ไหนดูซิ
แต่เมือง
ยังยังไม่เจอโมเลยยังไม่เจอ
เมืองเฮ้ยเรายังไม่ถามเลยเมืองนี้ชื่ออะไรวะ
เออ เมืองนี้ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยคนข้างหน้านี่นู่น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 
เอ้ยลองไปถามก่อนว่าคนชื่อสลังอยู่อยู่ที่ไหนฐานะดอนศักดิ์เป็นคนเช่นไร
อ่าได้
อ่าเออเอ้ย
อ่า
ไม่
เอาไหม
เจ้าอยู่กับ
อ่าอ่าอ่าสวัสดีเจ้าค่ะ
อ่า อ่า ไม่ไม่ใช่สวัสดีสิมันต้องอ่า
เอ๊ะตั้งอะไรนะอันยอง
อันยองอันยองเจ้าค่ะอันยองขอรับ
เออเออเออ
อะไรกันเจ้าคะ
ข้าคุยกับเจ้านี่แหละ
จะ
ว้ายนี่มันโมนี่หว่า
เอ๊ะ เอ๊ะ
อ่ะโม
อ้าว เอ่อ
อ่า
แม่
เอ๊ะ นี่ นี่เอ๊ะ
สวยยังไงสวยยังไงก็สวยอย่างนั้นเลยนะเนี่ย
อะ
ขอถ่ายขอขอเซลฟี่หน่อยนะครับ
ฮะ เอ๊ะ เอ่อคคุณ
หนึ่งสองสามแชะเฮ้ย
อะ
ทำไม
ท่านเป็นใครหรือ
พี่
ชาตินี้สวยกว่าชาตินู้นน่ะ
เจ้าคะ อะฮะ
<laughs> ไม่ใช่อุ้ยเหมือนกันเลยเหมือนกันเป๊ะ
เอ่อ
ทำไม
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมชาติที่แล้วสูงกว่าวะ
คืออา
นั่นสิทำไม
ชายผู้นี้คือใครกัน
ข้ามีนามว่าซอจุนจำข้าไม่ไม่ได้หรือขอรับ
เอ่อ
ซอจุนอ๋อท่านพี่
ใช่ใช่ <laughs> ข้าซอจุน
ท่านพี่
ข้าเองข้าเองข้าคือ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ใช่ใช่หรือไม่
ซอจุน ข้าเอง
สามีของท่านพี่เยจี
เอ่อ
ใช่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 
ข้าว่ามิน่าใช่นะ
ต้องใช่สิขอรับ
ไฉนท่านจึงเอ่อ
แต่
แต่งกายเยี่ยงนั้นเล่า
อ่ะ
วิกลจริตหรือ
เอ่อ
โอ้โห
เอ่อ
เอ่อข้ามากับ
หนักเลยมึง
น้องสาวข้าที่ชื่อว่าเอ่อเอ่อซาลัง
เอ่อ ชื่อว่า
แล้วเหตุใดไฉนเจ้าจึง
เอ่อ
อ่ะ
เจ้า
หน้าตาละไมคล้ายพี่สาวข้าอย่างนี้
<laughs> มีการใช้คำพูดด้วยนะ
เอ๊ะ <laughs>
ไอ้วายมานี่สิ
เออ ๆข้า ข้า เอ่อ ความจริงแล้วข้าเป็น
เป็น
ฝาแฝดของท่าน
อ๋อ
ฮะ
ใช่แล้วข้าข้าเป็นคนพาน้องสาวของเจ้ามาที่นี่
แต่ข้าเกิดมามีน้องของข้าเพียงผู้เดียว
อ้าว
ซูอา เพียงเท่านั้น
โดนแล้ว
เจ้า
เจ้าคะ
โดนแล้ว
เจ้าไม่รู้อะไรหรอกข้าเป็นคนข้า
ค่ะแต่ท่านจะรู้อะไรหรือเจ้าคะ
ข้าก็มีพี่สาวเพียงผู้เดียวคือพี่สารัง
ก็น่า แล้วเจ้าไม่ไปหาภรรยาข้าหรืออยู่ที่
ชาตินี้ ชาตินี้มีประพรไหมเนี่ย
ตรงนู่น
ท่านพี่เยจีหรือ
สวยเหมือนกันนะเรื่องนี้
ใช่
เอ่อ
ข้ากับพี่สาวกำลังจะไปเดินตลาดอยู่เจ้าค่ะ
เชิญขอรับ
เจ้าค่ะ
จะเออเออแล้ว
เอ่อ
แล้ว
อ๋อ
เออ
ข้าว่าเราไปกันเถอะ
เขาเขาไม่ปกติ
ไม่รู้อ่ะซีรีส์มันชอบพูดอ้อหอกัน เฮ้ยในในบ้านก็เปิดแล้วเราไปดูบ้านโมชาติอุ้ยทำไมโมบ้านรวยจังวะชาติที่แล้วดูดิ
<laughs> โอ้โฮ แล้วเมื่อกี้ ชาติที่แล้วหนูเป็น หนู หนู หนูลืมไอ้คนนู้น
อ้าวบอยจ๋าลงมาสิจ๊ะ
เอากูมาทำไมเนี่ย
ไม่อาจจะได้เจอมึงแล้วก็ได้แต่ไม่รู้ว่ามึงเป็นใครไง
ชาติที่แล้วหนูเป็น น เป็น เป็นพี่สาวของมายเหรอ
เออว่ะ
ตัวใหญ่มากเลย ตัวสูงกว่าหนูอีกอะ <chuckles> อ๋อ
เนาะ แต่ว่าชาติที่แล้วโมรวยเนี่ยโมดูแบบมีเงินน่ะไม่เราเราไม่ต้องไปเสือกบ้านเขาดีกว่าเราไปที่อื่นเอาไปที่อื่นกันดี
อ้าว
เอ้า
กว่า
เอ้า
เราหิวแล้วว่าอยากหาอะไรกินน่ะแถวนี้มีร้านอาหารไหมนะ
แล้วเรามีตังค์เหรอ?
ไม่มีถ่ายตังโมชาติที่แล้วได้ไหมล่ะ
ฮะ ถามจริง
จริงน่าถ่ายเหมือนกันนะ
ร้านอาหาร
จริง
ร้านอาหารอยู่ใสร้านอาหารร้านอาหาร
ร้านอาหารเยอะใส่
โอ้
นี่ไงเจอแล้ว
ยกว่าจะได้
คุณคุณ
อุ๊ยน่าคุ้น
อ่ากว่าจะได้ค่ะโอเค
มีต้มยำกุ้งด้วย
โอ้
เฮ้ยเอ็ก
ด้วยเอ็กด้วยเอ็ก
เอ็กกินด้วยข้ากินด้วยได้หรือไม่
เดี๋ยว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 
ด้วย
สวัสดีจ้า
โมอย่าไปแท้ไม้มานั่งกินกับเขานี่
พวกเจ้าเดี๋ยว เอ้า
หึอะ
โอ้ย
เจ้ารู้จักเอ้าเฮ้ยเอ็กก็รู้จักกูอ่ะทุกคน
ซอกจุนเหรอ
ไปแล้ว
แล้ว
เออ
กูกลับโลกก่อนนะมีมีอะไรอยู่กูรออยู่ตรงประตูนะ
ทำไม ท่านแต่งตัวเช่นนี้
เฮ้ยทำไมไม่ต้องพูดท่านก็ได้พูดข้ากับเจ้าก็ได้นะ
ข้าต้องเรียกท่านว่า
กูกู
ท่านว่าท่านสิ
ทำไมหรือ
กูกู
แต่
เอ๊ะ
กูกูไปก่อนนะดีนะกูกูรอกูรออยู่ประตูแล้วกูไปละ
เอาเถอะไหนๆก็
ไม่บอยบอยกลับมาก่อนบอยกลับมาก่อนบอยกลับมาก่อนบอยน้องบอ
เออ
เออไป
ยกลับมาก่อนกลับมาก่อน
อาจจะเจอก็ได้ หรือว่าความจริงแล้วพี่เป็นคนอยู่ในวังหรือเปล่า มันแถวนี้
เออ นี่เจ้าเจ้ามีนามว่าอันใดหรือ
คือตอน
อ่าข้ามีนามว่าอ่าซังซู
ซังซูเจ้ารู้จัก
ท่าน ท่านจำไม่ได้เหรอ
ชายผู้นี้หรือไม่ขอรับข้าข้าจำไม่ได้
อืม
อ่า
มึงตอบไม่นะ
นะ
อเออ
กูเดินกลับบ้านแล้วนะ
ฉัน
แดซองหรือเปล่า
แด
ฮะ
แดซองไหน
แดซองหรือเปล่าขอรับ
แดแดแดซองคือใครวะ
เฮ้ยนี่มันคิงนี่หว่า
ใครอีกไว้ เดี๋ยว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 
พวกเจ้าเป็นใครกันเนี่ย
คิงรู้จักข้าหรือไม่จำข้าได้หรือไม่ฮะ
เดี๋ยว มึงมึงจะปัดตกเขาดิมึงคุยกับเขาก่อนดิ
ฮะ
อ๋อไม่มีอะไรแล้วซังซูนั่งเชิญกินตามสบายเลยขอต้มยำกุ้งชามนึงขอบคุณครับ
ครับ
นี่เจ้าเจ้าขโมยของข้างั้นหรือ
เออ
ข้าขอโทษได้หรือไม่ข้าขออภัยขอรับแต่ข้าหิวไง
อ้าว ไม่เกี่ยวพี่พี่ไม่เกี่ยวโมพี่ไปนะ
ข้าขออภัย
เฮ้ย งั้นไปแล้วด้วย
ข้าว่าท่านวิกงจริตนะนี่
อะไรของพวกเจ้าเนี่ย
อ่าซังซูเราเป็นสหายกันใช่หรือไม่ฝากจ่ายทีนะขอบคุณขอรับไปละ
อ่ะอ่ะเออข้าข้าข้าเป็นน้อง
เฮ้ยอารมณ์เสียเว้ย
เอา
เอ่อ
อ้าวโดนแล้วมึง
ทำไมทำไมชาตินี้มันมันเสียมารยาทจังวะไอ้คิงเนี่ยฮะ
มึงไง
เฮ้ยเราเรา
มึงไปแย่ง
เรามานั่งพักกินต้มยำกุ้งกันก่อนสมัยก่อนมีต้มยำกุ้งด้วยเว้ย
เฮ้ยแต่แบบในใน ในสมัยก่อน เฮ้ย แต่มัน
อืม
ไม่ค่อยแซ่บเท่าเปล่า?
มาอ่ามันเป็นต้นตำรับไง
เขาเขาน่าจะลืมใส่ลืมใส่พริกหรือเปล่า
อ่า ทำไมมัน
อืม
เฮ้ยแต่มันมันจืดไปหน่อยนะพี่พี่ว่า
อืม
นี่ไง
นั่นเลย
อืมโอ้โห
นั่นสิ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
งั้นมึงมึงอาบต้มยำกุ้งเหรอเมื่อกี้
ๆ รสชาติแปลก ๆ
ฮะซดเลยเพื่อนซดซด
โอ้
อื้อฮ
แรบื แรบ
อ
แรบ เรา
เฮ้ย แต่
เราเราเปลี่ยนที่กินกันดีกว่าไป
ไปกินไปกินในน้ำกันไป
ใช่อ่ะไอ้บอย
อ่ะ
เฮ้ย
นี่มันไอ้บอยใช่ไหม ใช่ปะ
อะไรนะจิมซอง
เออใช่เออ เออเออ
มันมันชื่ออะไรนะแดจองเหรออะไรนะ
ไม่ เอ่อ แดซอง
แดซองเจ้าจำข้าได้หรือไม่
เอาองค์ชายอยู่นี่เองเหรอมานี่เลยมานี่มานี่มานี่
โอ้โอ้ โอ้องค์องค์อะไรนะ
ตามตามมานี่ตามมานี่เลยตาม
โอ้โอ้โอ้
ฮะฮะ
ตาม
องค์
เอาบัวเราใช้อยู่ยายอะมานี่มานี่
อ่าอ่าขอรับอ่าอ่า
ไงอะ โอ้โฮ
อ่าไอ้ชายผู้นี้คือใครอ่ะ
โอ้
คือคือคือผู้ใดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นนั่นน่ะ
เอา
ท่านท่านเป็นใครหรือพาข้าไปไหนข้าไว้ใจท่านได้หรือไม่นี่ท่านไม่คุ้นหน้าคนนี้เลยหรือ
ท่านหัวงอก ๆ เอ่อ ท่านมีนามว่าอันใดรึ? <chuckles> ท่านมีนามว่าอันใด ไฉนท่านจึงมิตอบข้าเล่า
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถามข้าเยอะข้าข้าลืมบทแป๊บนึงนะ
<laughs> ไม่
แดซอง แดซอง มึงชื่อแดซอง
แดซองไงมึงต้องพากูไปไปไปที่วังอ่าอ่ะฮะ
ข้า ข้ามีนามว่าแดซอง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตามข้ามาองค์ชายมานี่มานี่มานี่
อ้าวแล้วแล้วแล้วสหายข้าเล่าสหายข้าเล่า
ข้าเป็นสถาเอ๊ยข้า
เออไม่รู้ว่าอย่าอย่าเพิ่งถามมากตามมาก่อนตามมาก่อน
ข้า
แล้วแล้วเจ้าไม่ไม่สังเกตเลยหรือว่านี่หน้าเหมือนเจ้าเลยนะ
เออใช่เดี๋ยวหยุดก่อนแป๊บนึง
แล้วเจ้าแล้วข้าเป็นองค์ชายตั้งแต่เมื่อไหร่
เออ
นั่นสิ
แล้วเจ้านี่เป็นใครเนี่ย
ก็
หน้าเหมือนข้า
สหายข้าชื่อบอย
ข้า ข้าคือคนที่มีความงดงามยิ่ง
ส่วน ใช่ชื่อว่า
เฮ้ยเจ้ามี เจ้ามีอะไรสีฟ้าติดหัวด้วยมีสิ่งแปลกปลอมอย่างนั้นหรือ
ท่านผู้นี้ ไอ้ ยายหญิงผู้นี้มันคืออ่าโอ้ย
ไม่ไม่คนตรงกลางคนตรงกลางเจ้าอย่าให้เขาเป็นตัวประกอบเป็นคนตรงกลางเจ้าอะ
มันเลยเหรอ
อ๋ออ่ะคุยสิบอยเพื่อน
กลับไอ้เฮียเอ้ยไม่
อุ๊ย
เฮ้ยกลับมาก่อนนี่ไงเจอมึงในอีกชาติหนึ่งมึงเป็นคนในวังจริงด้วยบอยแล้วมึงตัวใหญ่จัง
สนใจกูเลย เจ้าเป็นใครหรือทำไมทำไมเจ้าตัวเตี้ยจังเจ้าเป็นผู้หญิง
อ๋อ
จะแรงใส่กูทำไม
เอามึงด่าเพื่อนกูเหรอฮะ
อ๋อ เอ้ยอย่า
ข้าขอโทษ
ๆ
อ๋อ
ภาษานี้
แรงใส่กูทำไมอ่ะ
เอาไอ้บอย
เขาเขาเป็นอะไรหรือ
อุ๊ยน่าสมเพชยิ่งนัก อ
อ่าชายผู้นี้กำลังล่ำให้ให้เจ้าอยู่
กำลัง อ่า crying <chuckles>
ข้า
<laughs> กำลังใคร
ข้าทำอะไรผิดอย่างนั้นหรือ
เจ้าบอกสหายข้าว่าเตี้ย
อ๋อข้าขอโทษงั้นเรากลับไปที่วังกันดีกว่า
อ๋อ
วังหลวงเหรอข้าเป็นองค์ชายหรือว้าวเฮ้ยพวก
องค์ชาย ใช่ ใช่
พูดเปล่า
เรา ได้อยู่สบายแล้วเว้ยไป
กูยังกูยังไม่ทันหายซึมเลยว่าห้าวกันแล้ว
อา
เฮ้ยเราเราไปกินอยู่กินแบบสบายๆเพื่อนกูเป็นองค์ชายเลยนะเว้ย
เออ ใช่ไปเกาะแดดกันเถอะ
แล้วแล้วทำ
ตามข้ามา
เอาขอรับเอ้ยไม่ต้องขอรับสิข้าต้องพูดว่าอะไร
เอ๊ะเดี๋ยวนะ แต่ว่าไอ้ซอจุนเหรอ
ซอจุน
องค์ชายนี่คือซอจุนเหรอ แต่ว่าตอนนั้นเราก็เจอไปแล้วไม่ใช่เหรอ?
ข้ามีนามว่าซอจุนเหรออ้าวใช่สิฮะ
เดี๋ยวสองนี่ปากแซ่บนะอยู่กูเตะปาก
ท่าน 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 อ่าองค์ชายมีนามว่าอันใดรึ
ท่าน ว่าอะไรหรือ อ่าอะไรนะ
เอาเป็นว่าเราไปคุยกันที่วังกันดีกว่าไปเราไปคุยกันที่วัง
อา
ไปกันเถิด
ว่าแต่ โอ้โฮ เฮ้ย วัง ขโมยของกัน